วัสดีจ้า มาจ้ามาพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ได้นี่ค่ะพี่น้อง ได้แกงหน่อไม้เนาะค่ะ แกงใส่ทุกอย่างเลยเนาะค่ะ ใส่หนังพร้อมจ้ะ ใส่หนังใส่บักเขือพร้อมเนาะค่ะ หืม ใบหว่านไฟจ้ะ แล้วก็นี่ค่ะ ผักอีเลิศเนาะค่ะ หรือว่าใบชะพูเนาะค่ะ แจ่วก็บ่มีจ้ะมื้อนี้ นี่เป็นปลาแดกเนาะจ้ะ มาจ้ำข้าวเหนียวคือเก่าเนาะค่ะ แกงใส่เห็ดค่ะ อืม หน่อไม้เผาเนาะค่ะ ใบหว่านไฟค่ะ เข้ากันดีแฮงเนาะค่ะ กับแกงหน่อไม้ค่ะ อืม อืม เผ็ดอ่ะ อืม อืม